เฮ้ยออมเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าผมเจอคนหน้าคุ้นๆนะ เธอมาก็ดีแล้ว ดูแลเขาหน่อยนะ
ก็คุณบิ๊กน่ะสิคะ พาผู้หญิงที่ไหนมาก็ไม่รู้ สติไม่ดีด้วย
เธอไม่ต้องไปสนใจ พามันไปปล่อยไว้บ้านร้างท้ายรีสอร์ท
ฉันบอกให้ขึ้นมาไง ขึ้นมา ขึ้นมา
ผมไปแป๊บเดียว อะไรของคุณเนี่ยออม คุณจะอะไรนักหนา อย่าเซาซีสิออม เข้าใจนะ เฮ้ยออมเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าผมเจอคนหน้าคุ้นๆนะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
เฮ้ย ผมไม่ทำร้ายคุณ ใจเย็นนะ ผมไม่ทำร้ายคุณ คุณหน้าเหมือนคนที่ผมรู้จัก ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย อย่าไปกับผมก่อน ใจเย็นนะ ผมไม่ทำร้ายคุณ ค่อยๆ ใจเย็น ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ใจเย็น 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 ใจเย็นนะ ผมไม่ทำร้ายคุณ ใจเย็น คุณแค่หน้าเหมือนคนที่ผมรู้จัก ใจเย็นนะ ใจเย็น ติดสิ
ได้ค่ะ เดี๋ยวออมจัดการให้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่บิ๊กโทรมาทำไมเนี่ยยิ่งยุ่งๆอยู่
รับสิออม โอ้ย
อะไรกันเนี่ยคะ
โอ้ย
อะไรกันเนี่ยคะคุณบิ๊ก เดี๋ยวจะมีลูกค้ามาพักนะคะ คุณบิ๊กพาใครเข้ามาคะเนี่ย
วันเธอมาก็ดีแล้ว ดูแลเขาหน่อยนะ เดี๋ยวฉันจะรีบไปธุระ
ห้องนี้ลูกค้าจองไว้แล้วนะคะ
ยกเลิกไปก่อน คืนเงินเขาด้วย
แล้วค่าคอมมิชชั่นหนูล่ะคะ
เดี๋ยวผมจ่ายให้
คุณบิ๊ก ทำไมไม่รับนะคุณออม ช่วยด้วยอย่ามายุ่งกับฉันนะ ออกไปเลย
ฮัลโหลค่ะ ออมรับสายค่ะ มีอะไรวัน ฉันยิ่งยุ่งๆอยู่นะ
ก็คุณบิ๊กน่ะสิคะ พาผู้หญิงที่ไหนมาก็ไม่รู้ สติไม่ดีด้วย
พี่บีเขาก็เป็นแบบนี้แหละ เขาชอบใจบุญ
ถึงขนาดยกเลิกห้องลูกค้า ให้ผู้หญิงคนนี้อยู่เลยนะคะ
ฮะ จริงเหรอวัน
ค่ะ คุณออม
พี่บิ๊กนะพี่บิ๊ก ออมออกมาทำงาน แอบนอกลู่นอกทางเหรอ
จะทำยังไงดีล่ะคะคุณออม
วัน เธอไม่ต้องไปสนใจ พามันไปปล่อยไว้บ้านร้างท้ายรีสอร์ท เดี๋ยวฉันเคลียร์งานเสร็จ แล้วจะรีบกลับไปจัดการ
ค่ะ คุณออม
ช่วยฉันด้วยนะ ฉันว่าเลยช่วยฉันด้วย
อย่าดื้อสิมานี่ โอ๊ย มานี่ หยุดนะ ขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ ขึ้นมา ขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ ฉันบอกให้ขึ้นมาไง ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ นี่ฉันบอกให้ขึ้นมาไง ขึ้นมา ขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ
ฮัลโหลวัน เป็นไงบ้าง
เรียบร้อยค่ะคุณออม หนูขังไว้ที่บ้านร้างท้ายรีสอร์ทแล้วค่ะ
ดีมากวัน
ค่ะคุณออม แล้วมีอะไรพิเศษให้หนูไหมคะคุณออม หนูทำงานให้คุณออมไม่เคยผิดหวังเลยนะคะ
มีแน่นอน ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ฉันจะตบรางวัลให้เธออย่างงามเลย ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ฉันจะตบรางวัลให้เธออย่างงามเลย
ค่ะคุณออม คุณออมแค่นี้ก่อนนะคะ
วัน เกิดอะไรขึ้น วัน วัน
เสียงอะไรอะ ถึงขนาดขโมยข้าวแมวกินเลยเหรอเนี่ย ฮัลโหลค่ะคุณบิ๊ก
ฮัลโหลวัน เป็นยังไงบ้าง อย่าลืมหาข้าวหาปลาให้เขากินด้วยนะ เดี๋ยวฉันเสนองานเสร็จฉันจะรีบไป
กำลังกินข้าวอยู่ค่ะคุณบิ๊ก
โอเค ดีมาก ถ้ากินข้าวเสร็จ ฝากเธออาบน้ำให้เขาหน่อยนะ
อาบน้ำคุณบิ๊ก หนูต้องทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
วัน เธอเป็นผู้หญิงด้วยกัน อาบน้ำให้เขาก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร
จะเป็นอะไรเหรอคะ เนื้อตัวมันสกปรกขนาดนี้
ฉันสั่งให้ทำก็ทำไปสิ อยู่ในเวลางานไม่ใช่หรอ
ก็ได้ค่ะคุณบิ๊ก เดี๋ยวหนูจะจัดการให้เองอะไรนะอะไรนะ ให้อาบน้ำให้ใช่ไหม ได้ อาบน้ำใช่ไหม อาบน้ำใช่ไหม อาบน้ำเป็นยังไงล่ะ อาบน้ำใช่ไหม
วัน เธอทำอะไรของเธออะ
คุณบิ๊ก
เฟิร์น ไปไหนหรือเปล่าอะ วัน ใครสั่งให้เธอทำอะ
ฉันเอง ทำไม ชอบของแปลกเหรอ
ทำไมเธอใจร้ายขนาดนี้ล่ะออม
นี่ขนาดออกรับแทนกัน มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ มันเป็นใคร
งั้นเธอก็ดูเองแล้วกันว่าเขาคือใคร
เฟิร์น เฟิร์น
เรียบร้อยแล้วนะ เราเคลียร์ค่าห้องให้แล้ว ไปย้ายของออกได้เลย
ขอบใจนะเฟิร์น เธอดีกับเราทุกอย่างเลยอะ
บ้านเรามีหลายหลัง เธอพักหอเราให้สบายเถอะ
ขอบใจนะเฟิร์น สบายจังเลยอะห้องนี้ราคาเท่าไหร่หรอ
ประมาณ5,500
หู แพงจัง เราไปอยู่ห้องละ2,000ก็ได้นะ
ไม่เป็นไรหรอก
เราเกรงใจอะไหนจะค่าเทอม บริษัทพ่อเธอก็ออกให้เราหมดเลย
เพื่อนลำบากก็ต้องช่วยเพื่อนสิ
ขอบคุณนะเฟิร์น ไว้สักวันหนึ่งเราจะตอบแทนเธอคืนนะ
จ้า สวยไหม
สวย ขอบคุณนะตอง ถ้าได้ข่าวรีบบอกฉันเลยนะ
ออม รู้ข่าวทางบ้านเฟิร์นหรือยัง
รู้แล้วพี่บิ๊ก ตอนนี้ไม่มีใครเจอเฟิร์นด้วย ออมใจคอไม่ดีเลยอะ
ตอนนี้พี่โทรไปทางบ้านเฟิร์น บ้านโดนยึดไปแล้ว แถมติดต่อไม่ได้เลยอ่ะ
โธ่เฟิร์น เธอช่วยฉันไว้ตั้งเยอะ แต่บ้านเธอล้มละลาย ฉันคงช่วยอะไรเธอไม่ได้เลย แม้กระทั่งตอนนี้ เธออยู่ไหนฉันยังไม่รู้เลย
โถออม
พี่บิ๊ก ทำไมเธอเป็นแบบนี้ ฉันตามหาเธอทั่วเลยนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ เฟิร์น ไม่ไปไหนไม่ไปไหนไม่ต้องกลัวฉันจะดูแลเธอเอง พี่บิ๊กเจอเฟิร์นที่ไหนอะ
เจอข้างทาง